นี่ครับแก้มช้ำครับ ตัวนี้ถือว่าไซส์ไซส์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับพี่ๆนานาพบกับ Kru.MettFishing-เบาะอือลือเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะ มันเป็นวันสิ้นปี ก็มันก็ไม่เชิงว่าสิ้นปีหรอกวันที่สามสิบอยู่นะ ก็เลยว่าเออกลับมาบ้านทั้งที นะครับก่อนที่จะกลับไปทำงาน มาหาปลาสักหน่อยดีกว่านะครับ แล้วผมจะหาพวกอ่า พวกเตาเขาเรียกว่าเตาอ่ะสาหร่ายน้ำจืดอ่ะผมจะเอาไป ทำเป็นเหยื่อตกปลาสลิดนะฮะ ซึ่งโอ้โหดูน้ำครับท่านผู้ชม น้ำนี่ใสวิ่งแล้วก็เย็นเจี๊ยบนะนี่ฮะสาหร่ายแกมน้ำเงินฮะ นี่คือเตาครับ อันนี้คือเตาอันที่ปลาสลิดชอบกินนะฮะเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับเนี่ยน้ำใสวิ่งนะฮะ แบบนี้สิครับถึงจะหน้าแบบ ดำปลาหน่อยโอ้โห กลับมาครั้งที่แล้วน้ำขุ่นฮะไม่เห็นตัวปลาเลยนะครับท่านผู้ชม หาจุดที่ว่าเราจะดำปลาได้นะครับ ลงไปด้านล่างโน่นนะฮะหมายเดิมๆแต่มีปลาเสมอนะครับ ลำห้วยเล็กๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มจากหมายนี้ก่อนแล้วนะครับเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็นี่ฮะ ปืน ดี ไอ วาย ครับผมอันนี้ทำเองนะครับง่ายๆนี่ครับ ก็สามารถไปดูในคลิปได้นะครับที่ผมสอนทำอ่าแนะนำนะครับวิธีการทำ ไปไปลุยกันครับ ส่วนหน้ากากนี้นะครับ หน้ากากนี้จะเป็นของอ่า ตัวแปซิฟิกนะฮะที่ผมใช้นะฮะเนาะถ้าใครสนใจก็ สามารถไปดูในลิงก์ได้นะฮะ ตัวนี้อย่างดีนะอุปกรณ์หน้ากาก อย่างหนาเลยฮะ มา ดู โอเค โอเคนะครับแก้มช้ำตัวแรกครับผมใส่ทอดกรอบ โอเคครับ อ๋อตัวนี้ก็แก้มช้ำเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไซส์กำลังสวยขึ้นมาหน่อย โอ้ อากาศเย็นมาก หนาวหนาวหนาว ดูว่าขนลุกหมดครับ โอ้โห น้ำเข้าหูอีกต่างหากเนี่ยแก้มช้ำอีกตัวหนึ่งละ โอ้หลังๆวันนี้มีแต่แก้มช้ำนะครับ เอาไปทอดกรอบอร่อยครับยายชอบเลย ประเด็นคือหนาวครับเย็นโคตรครับ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อันนี้ตัวเล็กครับ หาตัวใหญ่เจอแต่ตัวเล็ก โอเค ปลากั้งอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ปลากั้งปลาแก้มช้ำอีกแล้วครับ โอ้ ตรงนี้แก้มช้ำเยอะมากครับท่านผู้ชม โอ้โห เฉียดไปไม่โดน โอ้ โอ้ แก้มช้ำอีกแล้ว ตัวนี้มีไซส์ขึ้นไปหน่อยครับ นี่ครับ ไป move ครับ move ครับท่านผู้ชม move move มันก็อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ผมก็ชอบชีวิตอยู่ในป่าในเขาแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ด้วยความที่ว่า เราทำงานอยู่ในเมืองนะครับ นานๆทีได้มีโอกาสได้กลับบ้านเนี่ย ผมบอกเลยความสุขแบบนี้หาได้ยากนะครับ หาได้ยากแบบดำปลาเนี่ย ผมดำปลาแบบเนี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงแบบสิบขวบ สิบขวบนี่ก็เริ่มดำได้ละ เพราะว่าอยู่ช่วง ประมาณปสี่ ปสี่เนี่ยก็เริ่มไปดำกับ อ่าน้าแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำตื้นๆนะครับ น้ำลำห้วย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็สามสิบแล้ว <laughs> ก็ยังชอบชีวิตอย่างนี้อยู่ อ๋อไปลุยกันต่อครับผม ถ้าชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ในการทำคลิปนะฮะ แล้วก็การกดติดตามนะครับผม ป่ะจะได้มีกำลังใจทำต่อ <laughs> ตรงอ่าตรงนี้ครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชม เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าบ่อน้ำที่เขาเอาไว้กินนะฮะ เอาไว้กินช่วงอ่าอะไรนะ นี่ครับตรงเนี้ย เอาไว้กินตอนที่อยากกินน้ำนะครับ ไม่มีน้ำกินนั่นแหละครับ พูดง่ายๆนั่นแหละ ไป เจอปลาแก้มช้ำใหญ่แล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ยอมนิ่งนะ โอ้นี่ครับ นี่ครับ แก้มช้ำครับ ตัวนี้ถือว่าไซส์ไซส์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ไซส์เอาเรื่องเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ปลาบ้านผมก็ไซส์ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ได้แก้มช้ำอีกแล้วครับ เมื่อกี้ยิงไปโดนเดียหน้ากากแข็งนะครับ เข้าหน้ากากเนี่ยโป๊ะโอ้ย <laughs> ดีหน้ากากไม่แตก โอ้ย อีกปะ โอ้ยเดี๋ยวใส่แล้วเนี่ยโอ้โห แผลเลย นี่แก้มช้ำตัวเล็กครับ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเอง แก้มช้ำเล็กอีกแล้ว ไซส์นี้ยายชอบเลยครับก็คือเอาไปทอดกรอบไม่ก็เอาไป ไอ้อะไรนะทำแอปปลาครับผม โอเคครับผมพี่ๆนะนะที่เคารพรักทุกท่านฮะก็มันก็ตอนนี้ จริงๆอ่ะ วันนี้มันไม่ค่อยมีปลาออกมาเยอะนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ สรุปผลงานโดยรวมครับก็เนี่ยครับประมาณนี้ฮะ ประมาณหนึ่งหน้ากาก <laughs> ประมาณใส่ได้ประมาณหนึ่งหน้ากากพอดีครับก็มีแต่ปลาแก้มช้ำล้วนๆเลยนะครับ ก็จะให้ยายเอาไปทอดกรอบแล้วก็เมนูอะไรของแกก็ว่าไปนะครับก่อนที่ผมจะเดินทางกลับเชียงใหม่ นะครับก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กด ให้กำลังใจกันนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่ๆนาๆทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบายเนี่ยผลงานครับนิดเดียวครับ <laughs> มาประมาณยี่สิบนาทีครับได้แค่นี้ฮะ <laughs> ยี่สิบนาทีได้แค่นี้ก็โอเคนะครับ